สวัสดีค่ะ มาพบกับฝ้ายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูชุดแต่งกันอีกแล้วค่ะ เป็นรุ่นสปอร์ตนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแต่งหล่อขนาดไหนไปดูเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิกนะคะ แบบใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับตัดสีดำด้าน แล้วก็จะเป็นสีแดงในตัวของตัวแรดอันนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะแรดหรือม้าหรือว่ากระทิงนะคะ อันนี้ก็มีหลายเฉดสีให้เลือกได้นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็ด้านหน้าของเรานะคะ ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ รุ่น วี หก ของ Raptor นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็จะมีไฟสิวนะคะ สีส้ม สาม เม็ดให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวของสปอร์ตนะคะ แต่ว่ากันชนหน้าที่แปลกไปคือได้ทำการพ่นสีดำนั่นเองนะคะ จากปกตินะคะ ในตัวรถของเขานะคะจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ อันนี้ได้ทำการพ่นเป็นสีดำแล้วก็ห่วงลากจูงนะคะ ที่ติดมาตัวรถอยู่แล้วนะคะ ปกติก็จะเป็นสีดำเช่นกัน อันนี้ลูกค้า request เลยบอกว่าพ่นแดงให้พี่หน่อย มันจะได้ดูตัดกันดี อันนี้คือ พ่นให้เลยนะคะ ก็ทำตามใจให้เลยนะคะ ได้หมดทุกอย่างนะคะในแล้วก็มาในตัวของครอบไฟหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดคำว่า Ranger สีแดงด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะ แบบลายกงจักรนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายลายให้เลือกเป็นแบบหมุดหรือว่าแบบเรียบหรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ หล่อเหมือนกัน ด้านล่างของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กค่ะขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้หล่อเลยเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบสีแดงนะคะ สีแดงแล้วก็สเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ หล่อแบบนี้เลยเนาะ ด้านข้างนะคะ ได้เสริมในตัวของสติกเกอร์ค่ะ อันนี้ก็เล่นเป็นสติกเกอร์ลายเรียบๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีหลายลายให้เลือกด้วยนะคะ หรือว่าจะให้เราออกแบบให้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือค่ะ ตอนนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะคะ กันรอยได้ด้วยแล้วก็หล่อ ด้านบนเราก็เสริมในตัวของราวหลังคาค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นสปอร์ตจะไม่มีราวหลังคามานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือใส่เข้าไปเป็นสีบรอนซ์ อันนี้สามารถเลือกได้ว่าเอาสีบรอนซ์หรือสีดำนะคะ ด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar เหล็กค่ะของ ที ที วาย นั่นเองนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ยึดของใส่ของได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกให้ด้วยดวงที่สี่อยู่ด้านหลังนั่นเอง ตอนนี้เราก็ได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็กาบท้ายของเขาค่ะ เล่นเป็นสีดำตัดขอบแดงนะคะ ตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นตัวอะคริลิกค่ะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เลือกสีได้เหมือนกัน มันจะเป็นอะคริลิกแบบนูนนะคะ ที่แปะตามรอยปั๊มที่มากับตัวรถอยู่แล้วก็เข้าเบ้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาค่ะ ก็จะใส่เป็นตัวกันชนเหล็กของ Hamer รุ่น Nova Series นั่นเองนะคะ ก็มีห่วงโอเมก้าค่ะสองห่วงสีแดงนะคะ แล้วก็มีตัวไฟส่องป้ายทะเบียนด้วย แล้วก็อันนี้สามารถใส่เสริมในการลากเรือได้ด้วยนะคะ ก็สามารถลากได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยนะคะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ก็เป็นแนวทางในการแต่งรถได้เลย ก็สามารถโทรมาถามฝ้ายที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า สาม เก้า ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย